สวัสดีวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม Rocket League Sideswipe เป็นเกมรถยนต์ที่ขับรถกระโดดเตะฟุตบอลและบูทเพื่อวางบอลเข้าประตูฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้เราอยู่กันกับหน้าผูกบัญชี และการผูกบัญชีตอนนี้สามารถผูกได้ด้วย Epic Game หรือว่า Facebook Google Xbox Live PlayStation Network Nintendo Steam หรือ Apple ID เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็เลเวล1นะ เราลองมากดดูส่วนต่างๆของเกมกันเลยดีกว่า กดไปที่ไอเทมครับผม กดมาที่ฟรีนะครับ My Story Item ก็จะมีเป็น Data Stream นี่เลยได้ล้อแม็กมา อย่างเจ๋ง พวกไอพ่นต่างๆนะผม มีทั้งสี มีหมวก มีล้อแม็กนะ เอาไว้แต่ง เนี่ยสีก็แต่งเป็นสีส้มได้เลยนะผม แล้วแต่สีคนที่แบบตามสไตล์คนชอบเลยนะฮะ จะเอาสีอะไร นี่ก็เป็น Data Stream เป็นไอพ่นนะครับผม นี่ Flame Tower นี่หูยสียังรุ้งอ่ะ Devil Hall นะครับผม Flower อู้ออกเป็นดอกไม้นะ นี่ Sunray นะผม ออกมาเป็นสีรุ้งนะ ส่วนประกอบต่างๆนะครับผม อย่างเช่นหมวก หรือว่าเนี่ย Sorry อะไรอย่างเงี้ย โปสเตอร์นะผม แล้วก็ไปดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นใช้แบบ SP นะ ใช้เงินในการที่เราเล่นเกมได้นะครับผม เรามาดูกับ Rocket Pass กันนะครับผม เวลาท่านเพื่อนๆซื้อ Rocket Pass ก็จะได้ของพวกนี้นะฮะ Echo นะครับผม ดูนะครับผม ก็มีหลายอย่างมากนะครับผม เอาไว้แต่งรถ แต่งแบบคาร์ดเกียร์กันเลย นี่ก็เป็นของเคลมนะครับผม กด Inquest เข้าไปครับผม นี่เราได้ล้อรถ อู้ยังเจ๋งอ่ะ เหมือนอยู่ในผับเลยเนี่ย ล้อรถแบบเนี้ย โอ้โห เพื่อนก็ลองโหลดมาเล่นได้ครับผม ดาวน์โหลดได้ใต้ Inscription เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับผม มาดูเนี่ยอย่างเจ๋งอ่ะ ตอนนี้เรามาลองเริ่มเล่นกันดูดีกว่านะว่าจะเล่นยังไง มีแบบ Draw นะครับผม แล้วก็ Double 2v2 Hoop นะครับผม Hoop ก็ 2v2 แล้วกดเล่นยังไงนะครับผม กดไม่ได้เพื่อนๆ หรือว่าเราต้องรอนับเวลาหรือเปล่า เราแบบให้เกมมันมาแบบเนี้ย เอาล่ะ ตอนนี้เรามากดที่เทรนก่อนนะครับผม แล้วก็ free play นะฮะ ในการทดลองเล่น ก็เนี่ยเลยครับผม มีกระโดด มีชนบอล กดไอพ่น ก็เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นกระโดดนะผม แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาขึ้นลง กระโดดได้2ครั้งนะครับ แล้วก็กดไอพ่น กดไอพ่นเพื่อชนบอลนะผม นี่คือวิธีการฝึกเล่นนะ แล้วก็มา training ที่ห้อง train ได้นะผม แล้วก็เข้าสกอร์ไปแล้วนะ กระโดดขึ้นแล้วก็กดพุ่งนะ พุ่งแล้วก็กระโดด นะ ก็จะชนบอลเข้าประตูนะครับผม เราลองทำทริคนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่กระโดดตีลังกาได้ด้วย ตีลังกาแล้วก็พุ่งเข้าไป เข้าไปเองนะ ก็ตีลังกา ตีลังกาพุ่งบอลได้เลยนะครับผม นี่ชนเข้าไปเลย ผมจะลอง ทริคใหม่ดูนะ ทริคแบบ ตีลังกาขึ้นไปข้างบนน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วกดไอพ่น ตีลังกาขึ้นมาลงมา เพื่อนก็ลองทำดูนะ กดแบบทริค กดไอพ่นครับผม แล้วก็กดกระโดด ไอพ่น ไอพ่นขึ้นไป แล้วก็กระโดด ลองทำได้นะผม เขาจะตีลังกาขึ้นไปข้างบนได้เลยนะ เดี๋ยวผมลองทำสูตรนี้ดูนะ กดกระโดด พุ่งไอพ่น บูสต์ครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้บูสต์ลงมา บูสต์ขึ้นไป บูสต์ขึ้นไป กระโดด เอ้ย กระโดดไม่ได้ ผมกระโดดพุ่งขึ้นไป ผมจะลองไต่ขึ้นไปข้างบนน่ะ ผมอยากรู้ว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะ แบบบูสต์ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไป วิว กระโดดลงมาเหมือนเดิม แบบบูสต์ให้เต็ม บูสต์สีเขียวให้เต็มครับผม พอหลอดเหลืองหลอดแดงนี่คือเราจะไม่ได้บูสต์แล้วนะ เนี่ยคือโหมดบูสต์แล้วนะครับผม เราบูสต์ต้องใช้การพุ่งตัวด้วยนะครับ มันจะมีกระโดดพุ่งอ่ะ แบบนี่ตีลังกาขึ้นไป นี่ครับผมได้แล้ว นี่ โอ้โห ปีนขึ้นไปได้แล้วทุกท่าน เราก็ชนบอลนะผม ลองฝึกดูนะผม ฝึกเล่น ฝึกวิธีการเล่นได้นะ ตีลังกาห่อเหินเดินอากาศได้นะเนี่ย ตอนนี้เมื่อเราชำนาญนิ้วมือแล้ว เราก็กดไปที่ฟันเฟืองนะผม แล้วกด exit ออกไปเลย ถึงตอนนี้แล้วถ้าเรายังเล่นไม่ได้ให้กดไปที่ training และกดไปที่ exhibition match นะผม มี match 1-1 แล้วก็ 2-2 ตอนนี้ผมก็เลือกเผชิญบอทแบบ novice มานะ ฝั่งบอทก็จะเป็นสีฟ้า ฝั่งผมก็จะเป็นสีส้ม รถคันเล็กๆนี่เลย คือคันสีส้มผมอะ คันที่เป็นล้อสีเขียว เนี่ย สีส้มล้อเขียวนะ นี่คือคันผม ดูว่าผมจะทำแต้มได้เท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้ถ้าเราเล่นแมตช์แบบ 2-2 ครับ 2-2 จะมีเป็น ฝ่ายรับแล้วก็ฝ่ายรุกนะผม เราจะมีเพื่อน2คนให้เรา 1 คนที่นำหน้าทำแต้ม แล้วก็อีกคนหนึ่งกันประตูนะครับ เราต้องกันประตูให้ได้นะผม ชนลูกบอลให้ห่างจากประตู ส่วนอีกคนนึงนำหน้าเพื่อทำแต้ม